สาธุ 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 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เปิดประตูสู่ความสำเร็จด้วยรหัสแห่งสติ วันนี้เราพบกับ Master Molly อีกแล้วนะคะ ด้วยโมเดลที่เราจะได้ค้นพบคำตอบและสู่ความสุขที่แท้จริงนะคะ และเราจะได้ใช้ชีวิตในประจำวันได้อย่างมีความสุข และเข้าถึงสมดุลแห่งชีวิต ด้วยการที่เรายกระดับคุณภาพของชีวิตนะคะ ด้วยสูตรการสร้างสมดุลแห่งชีวิต O บวก B เท่ากับ พี พี ตามหลักสูตรเสริมทักษะการเรียนรู้สติ เพื่อสุขภาพจิตที่ดีและสุขภาวะทั้งกายและจิต ยกระดับจิตไปด้วยกันนะคะ เพื่อให้เราได้สัมผัสซึ่งพลังเต็มเปี่ยมในความเป็นมนุษย์ได้อย่างเต็มศักยภาพนี้ที่เราได้เกิดมาในชาตินี้ และเรามีเพียงแค่ชีวิตนี้นะ ในการสัมผัสรับรู้นะคะ ตามโปรแกรม เอ็ม อาร์ พี การพาจิตมาอยู่กับปัจจุบันขณะหรือ My Retreat โปรแกรมเนี่ย วิชาพาจิตกลับบ้านเนี่ย ให้เราได้สังเกตดูลมหายใจนะคะ อ่า ตามสูตรของ O บวก B เท่ากับ พี พี เนี่ย B คือลมหายใจ คือสัญญาณชีพที่บ่งบอกว่ากายนี้มีชีวิตนะคะ ที่เราจะใช้เป็นเครื่องมือหลักในการที่จะเป็นดัชนีชี้วัดว่าเรามีสติสามารถพาจิตมาอยู่กับปัจจุบันขณะได้หรือไม่อย่างไร เวลาที่เราอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ย การสัมผัสรับรู้ลมหายใจที่พัดเข้าหรือพัดออกนะคะ ก็คืออานาปานสติเนี่ย ลมหายใจที่เราสังเกตอย่างเป็นธรรมชาติ ยามที่พัดเข้าแล้วก็พัดออก เรารู้ตัวทั่วพร้อมตามความเป็นจริงเนี่ย ณ วินาทีนั้นหรือขณะจิตเดียวที่เราสัมผัสความสุขล้นก็เต็มเปี่ยมในหัวใจแล้วนะคะ ก็เติมเต็มคำว่าพาจิตกลับบ้าน เราคือจิตที่มาครองกายนี้นะ และจิตเนี่ยคือพลังงานที่มีชีวิตและอยู่ในกายที่มีชีวิตนี้นะคะ ส่วนสติเนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนแม่เลยนะคะ ที่คอยเรียกให้เรากลับบ้าน แต่เคยไหมคะ หลายครั้งเวลาที่เราเสียสมดุลเนี่ย เราก็ลืมนะคะ ที่จะสังเกตเพื่อที่จะดูตนเองว่าตอนนี้เราอยู่กับการสัมผัสรับรู้ หรือเรามีสติรู้ตัวทั่วพร้อมจริงหรือไม่อย่างไร วันนี้มาสเตอร์นะคะ ก็อยากให้ทุกท่านลองคิดดูนะคะว่าเราเคยเป็นคนที่รู้สึกว่าหลงทางไหม และเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราหลงทางเนี่ยเป็นเพราะอะไร เราเป็นคนที่พยายามหาคำตอบของชีวิต แต่ก็ไม่เจอคำตอบเลยสักที เราเคยเป็นคนที่ต้องการ แล้วก็ อยากที่จะเลิกฟังเสียงจากภายนอก นั่นคือความวุ่นวายสับสน แล้วก็อยากจะเริ่มต้นเชื่อมต่อกับ ตนเองใหม่จากจุดเล็กๆนะคะ อย่างต่อเนื่องจนสัมผัส ความลึกซึ้งปราณีตอย่างแท้จริง นั่นคือการเชื่อมต่อกับพลังงานภายใน พลังงานภายในนั้นก็คือสติ การเจริญสตินะคะ จึงทำให้เราสามารถสัมผัสรับรู้ พาเราได้กลับบ้าน บ้านเนี่ยก็เปรียบเหมือนกายนี้ที่เรา อยู่แล้วเราก็อบอุ่นใจทุกครั้งนะคะ ลองสังเกตสิคะ เวลาที่เราทำงานเหนื่อยๆ หนักๆ เหนื่อยล้า เดินทางเยอะๆ ถึงแม้จะเดินทางไปเที่ยวที่ต่างๆเนี่ย ยังไงเราก็นึกถึงบ้านนะคะ แต่วันนี้เนี่ย เวลาที่เราสัมผัสรับรู้ตามโปรแกรม พาจิตมาอยู่กับปัจจุบันขณะหรือพาจิตกลับบ้าน เราจะรู้ชัดเลยค่ะ ว่าเสียงหัวใจนั้นอยู่ให้เรา รอคอยและต้อนรับเรากลับบ้านตลอดเวลา แค่เราเนี่ยได้หยุดและนิ่งนะคะ โดยการสังเกตดูลมหายใจ ด้วยสูตรการสร้างสมดุลแห่งชีวิตนะคะ O บวก B เท่ากับ พี พี เนี่ย B คือลมหายใจที่บอกไปแล้วว่าคือสัญญาณชีพของกายมนุษย์ ที่ถ้าเราไม่มีลมหายใจเนี่ยแน่นอนเราคง ตุยไปแล้วเนาะ ใช้คำนี้ได้เนาะอ่า แล้ว O ล่ะ O ก็คือฐานของจิต อ่าฐานของจิตนี้ที่ย่อมาจาก observer base เนี่ย ทำให้เราได้สัมผัสรับรู้นะคะ ได้มีความคล่องแคล่ว ได้มีความเพียร เฝ้าเผากิเลส และก็ได้สังเกต ดูในสิ่งที่เกิดความวุ่นวาย เสียสมดุล และทำให้เราสับสนมากมายเวลาที่เราออกจากบ้าน ให้เราได้กลับมาพักกายและจิตที่ฐานของจิตคือ โอ แปด นะคะ นั่นคือ observer base นะคะ คือจุดกึ่งกลางหว่างคิ้วของตาสองข้างตาม โปรแกรม เอ็ม อาร์ พี นะคะ ที่เราจะได้เรียนรู้กัน เพื่อที่จะสร้างสมดุลนะคะ และสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่หลุดออกไปจาก B ที่เป็นลมหายใจ ที่เป็นฐานที่ตั้ง เป็นดัชนีชี้วัดนะคะ ให้เราได้เช็คตนเองได้ทั้งหมดมี เก้า จุดปัจจุบันด้วยกันนะคะ ที่เป็นลมหายใจทั้งภายใน และก็ลมหายใจทั้งภายนอกที่เราจะได้สังเกตผ่านการฝึกฝนการเจริญสติ และเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะคะ ที่เราจะสามารถใช้ชีวิต ประจำวันผ่านการปฏิบัติง่ายๆ บางท่านอาจจะคิดว่าการปฏิบัติธรรมต้องมานั่งหลับตาด้วยซ้ำ หรือต้องมานิ่งๆ เงียบๆ เดินช้าๆ แต่ถ้าเราได้เรียนรู้ตามขั้นตอนที่เป็นขบวนการของโปรแกรมนะคะ เอ็ม อาร์ พี เนี่ยทำให้เราได้ค้นพบนะคะว่าการปฏิบัติธรรมนี้ง่ายจริงๆนะคะ ด้วยสูตร O บวก B เท่ากับ พี พี และ O บวก B ก็คือสูตรที่พาเรามาอยู่กับปัจจุบันขณะได้ทำสมดุล เท่ากับคือตัวสมดุลเมื่อไหร่สมดุลจึงสมบูรณ์นะคะ เรามีความทุกข์เนี่ยทุกข์คือสภาพการเปลี่ยนแปลงที่มีการเปลี่ยนแปลงเบียดเบียน และไม่สามารถคงอยู่ในสภาพเดิม ได้นะคะ และทุกข์ทรมานก็คือการที่ไปยึดติดในความทุกข์นั้นนะคะทำให้เราต้องทุกข์ทรมาน ความทุกข์เนี่ยมีทั้งความทุกข์ทางกาย และความทุกข์ทางใจด้วย ความทุกข์ทางกายเนี่ยก็คือเกิดแก่เจ็บตายนะ อ่าแล้วก็ถ้าความทุกข์ทางใจล่ะ เป็นความ แห้งใจนะคะ เป็นความล่ำไรลำพันธ์ ความไม่สบายใจนะ ความคับแค้นใจ การที่ไม่ประสบกับสิ่งที่รักที่พอใจเราก็เป็นทุกข์นะคะ หรือสิ่งที่พลัดพรากจากสิ่งนั้น นั่นก็เป็นทุกข์นะคะ หรือเราไม่ได้สักข้อเลยทั้งในสิบประการนั้นที่พูดมา ก็เกิดเป็นความทุกข์นะทางใจ และความทุกข์เนี่ยก็หมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายตลอดเวลานะคะ ทุกข์กายบ้าง ทุกข์ใจบ้าง ลองสังเกตนะ ในชีวิตที่เราผ่านมานะคะ อายุ ยี่สิบห้า เนี่ย เราเคยคิดว่า อ๋อ ฉันอายุ ยี่สิบห้า แล้ว ตอนนี้ฉันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาตนเองไประดับถึงขั้นไหน ที่จะคิดว่าชีวิตประสบความสำเร็จ พออายุ สามสิบห้า ล่ะ เราก็มีการตั้งเป้าหมายเช่นเดียวกัน แต่เราเคยมองหรือรีทรีตย้อนกลับไปในการสำรวจตนเองไหมคะ ว่าตอนนั้นอ่ะอายุ ยี่สิบห้า อาเราอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ อายุ สามสิบห้า เนี่ยผ่านมา สิบ ปี แต่เราก็ยังคงไม่ได้ทำ แต่ผ่านไปอีกรอบนึงนะคะ อีก สิบ ปีล่ะ แล้วมีสิ่งไหนที่ยังค้างค้างอยู่ ให้เราสะสางในสิ่งที่เราอยากจะได้คำตอบหรือผลลัพธ์ ที่จะทำให้เราได้ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง และเป็นความสมดุลนะคะ ความสมดุลนี้อาจจะเป็นการพัฒนาศักยภาพทั้งภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัฒนาศักยภาพความสำเร็จต่างๆภายนอกนะคะ เรื่องของแนวความคิดที่เราปรับเปลี่ยนตนเอง แล้วก็สอดคล้องให้เราได้สามารถตอบโจทย์นะคะ หรือการที่เราที่จะพัฒนาจิตวิญญาณหรือการยกระดับจิตในการ มาฝึกการเจริญสตินะคะ ด้วยโปรแกรมพาจิตมาอยู่กับปัจจุบันขณะหรือพาจิตกลับบ้านเนี่ย หลายท่านนะคะ มีคำถามนะคะ คำถามหลักๆในในชีวิตเนี่ยเขาบอกว่ามี why กับ how เนี่ย ถ้าสองคำถามเนี่ยคิดว่า why กับ how เนี่ยอะไรสำคัญกว่ากัน สำคัญทั้งคู่นะ แต่ถ้า how เนี่ยทำอย่างไรล่ะ มันต้องไปย้อนกลับไปดูเช็คตนเองนะคะว่าเรามีคำถามว่าทำไม หากเรามีคำถามว่าทำไมเป็นจุดเริ่มต้น จุดนั้นจะเปรียบเหมือนเราได้เจาะจิ๊กซอว์ในชีวิตเพื่อเดินทางเข้าไปสู่ความสำเร็จในชีวิต และเราจะเริ่มคิดว่าชีวิตเนี่ยตอนเนี้ยเราจะนำพาตนเองเนี่ยไปสู่ในทิศทางที่เราเนี่ยอยากจะตอบโจทย์ ในเรื่องใด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพัฒนาต่างๆนะคะ แต่สุดท้าย how เนี่ยทำอย่างไรก็จะมาสอดคล้องกัน ในวันนี้เนี่ยการฝึกฝนเจริญสติเนี่ยก็ต้องใช้เวลา อาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายสอดคล้องกับชีวิตประจำวัน แต่ก็เราทำต่อเนื่อง เหมือนวันที่แรกๆที่เราปั่นจักรยานนะคะ หรือเราฝึกทักษะการพูดภาษาอังกฤษนะคะ การว่ายน้ำเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาเป็นทักษะ ซึ่งเมื่อเราเสริมทักษะนี้ก็จะเกิดนิสัยใหม่ๆ และนิสัยนี้นะคะ เป็นนิสัยของคนสำเร็จ ที่เราจะสามารถเสริมทักษะนี้เพื่อยืดหยุ่น เวลาที่รับมือจัดการเป็นความเข้มแข็งทางจิตใจ เวลาที่เราเจอสิ่งใดๆเกิดขึ้นในชีวิต นั่นคือ พี พี นะคะ รหัสถัดไป Problem Point นะคะ ที่เป็นตัวย่อของ พี พี จุดที่มีปัญหาหรือจุดที่มีประเด็น ดังนั้นสิ่งใดที่ไม่ใช่เครื่องมือของการเจริญสติที่เป็นที่ตั้งอยู่อันเป็นธรรมชาตินี้นะคะ ที่เรากำลังฝึกกัน คือ O และ B เนี่ย นั่นคือ พี พี หมดเลย เราจะได้สัมผัสรับรู้ว่า พี พี นั่นแหละที่พูดไปแล้วว่าคือความทุกข์นะ หรือการที่เราได้เรียนรู้ธรรมชาติสามประการนะคะ ว่าไม่มีอะไรมั่นคงถาวร ไม่สมบูรณ์แบบและก็ควบคุมไม่ได้เนี่ย หรืออาจจะเรียกว่าไตรลักษณ์นะคะ อนิจจังทุกขังอนัตตา ซึ่งมีการเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่เราสามารถมีเครื่องมือที่เป็นความยั่งยืนของจิตใจให้เราได้ฝึกอุ่นใจ พาจิตกลับบ้าน สิ่งนี้แหละที่จะทำให้เราได้พัฒนาศักยภาพภายในคือการยกระดับจิตและสู่ความสุขที่แท้จริงนะคะ ดังนั้นโมเดลการเปิดประตูสู่ความสำเร็จด้วยรหัสแห่งสติเนี่ย Master Molly ก็ขอเชิญเชิญให้ท่านได้ลองฉุกคิดกับตนเองนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยในสิ่งที่เรากำลังพัฒนาหรือดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยเราตรงไปสู่เป้าหมายด้วยความเร็วตามศักยภาพที่เราอาจจะทำแล้วเราก็รู้สึกว่าสนุกสนานนะคะ แต่สิ่งที่อาจจะต้องใช้การสร้างสมดุลหรือควบคู่กัน ก็คือเลือกที่จะจัดสรรเวลาบ้าง ที่จะเติมเต็มการพัฒนาหรือสักทักษะที่จะได้เรียนรู้การยกระดับจิตเนี่ยไปควบคู่กันนะคะ เพื่อสมดุลแห่งชีวิต เมื่อไหร่ชีวิตเราสมดุลเราก็จะสมบูรณ์นะ และเวลาที่เสียสมดุลไปแล้ว อาจจะเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจ สมดุลนั้นก็สร้างได้ด้วยสูตรนี่แหละ สูตรการสร้างสมดุลแห่งชีวิตนะคะ O บวก B เท่ากับ พี พี นะ เอ็ม อาร์ พี นะคะ ก็จะเป็นแก่นธรรม ที่ให้ท่านได้รู้แจ้งนะคะ แล้วก็เยียวยาสู่ความจริงแท้ของชีวิตนะ ว่ารู้เท่าเข้าใจทุกข์นะคะ รู้ทันละตัณหาได้ รู้จบพบความรู้แจ้ง รู้จริงมักยิ่งเจริญนะ ให้เราได้สัมผัสรับรู้นะคะว่าที่สุดของ เส้นทางนี้หากเราได้มี ความรู้ และเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ ทุกๆการเลือกหรือการเดินทางในชีวิตเนี่ย เราก็จะใช้เวลาโอกาส แล้วก็คำพูดในการสอดคล้องของการดำเนินชีวิตได้อย่างมีสติ และยกระดับจิตสู่คุณภาพ ชีวิต ได้อย่างเต็มขั้นนะ Master Molly ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้สัมผัสแล้วก็เข้ามาอยู่ในเส้นทางนี้ เพื่อที่จะเลือก การฝึกฝนการเจริญสตินี้เป็นอีกหนึ่งอยู่ในทักษะที่จะพัฒนาจิตวิญญาณของตนเอง เพื่อสู่ความ ประสบความสำเร็จทุกด้านของชีวิตที่ตั้งใจ ก็ขอให้เราได้พบเจอกันตามบุญสัมพันธ์ที่เจอ และก็ พบกันโอกาสหน้าในคลิปถัดไปจะนำสาระดีๆ ที่เกี่ยวกับการพัฒนาที่จะสอดคล้องกับการพัฒนานี้เข้าสู่ ประตูสู่ความสำเร็จด้วยรหัสแห่งสติและความสุขที่แท้จริงของชีวิตนะ สาธุสวัสดีค่ะ